ตลาดหุ้นฝั่งจีนนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวขึ้นได้อย่างร้อนแรงทีเดียวนะครับจริงๆต้องบอกว่าขึ้นกันค่อนข้างกระจายนะคุณแพนครับผมเห็นทั้งเซินเจิ้นเซี่ยงไฮ้รวมถึงฮั่งเส็งเนี่ยก็มีการปรับขึ้นด้วยใครที่ติดหุ้นจีนกันมาหลายๆปีเนี่ยเดือนที่ผ่านมาผมเห็นลูกค้าบางคนเนี่ยหลุดได้ด้วยคุณแพน
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อานะคะดังนั้นค่ะโอกาสของการไปต่อนะคะหรือว่าการก้าวเข้าสู่ตลาดกระทิงนะคะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนค่ะพูดคุยกันกับคุณชยนนท์ รักกาญจนันท์ Head Coach and Co-Founder จาก FINNOMENA ค่ะ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับผมตลาดหุ้นจีนเดือนที่แล้วขึ้นร้อนแรงทีเดียวนะครับมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาดูสักคลาสเซ็กซี่กว่าตลาดอื่นๆเหรอครับเนี่ย
จริงๆก็ตั้งแต่ต้นปีนะฮะตลาดหุ้นจีนปีนี้เป็นตลาดที่ทำผลตอบแทนได้ดีมากกว่าตลาดหุ้นสหรัฐเสียอีกนะครับซึ่ง
ครับ
5-6 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เดือนที่แล้วนะมันมาตั้งแต่ต้นปีก็ไล่เรียงจากปรากฏการณ์ DeepSeek นะครับที่เปิดตัวมาแล้วความสามารถและความเร็วเท่ากับ ChatGPT 4o ก็ทำให้เกิด Sputnik Moment คือเป็น Wake Up Call ว่า AI ในจีนนั้นมีความสามารถในการทัดเทียมกับอเมริกาตรงเนี้ยก็ทำให้หุ้นพวก Tech Startup หรือหุ้น AI ที่อยู่ในจีนเนี่ยมีการลากขึ้นมารวมถึงพวกที่เป็น Cloud Service ต่างๆอย่าง Tencent กับ Alibaba เนี่ยก็ลากขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นคือ เหตุผลที่หนึ่งครับก็คือมาจากกระแสของ AI แล้วก็ลากให้ตัวหุ้น tech เนี่ยวิ่งขึ้นมาได้นะครับเหตุผลที่สองก็คราวนี้หุ้น tech ของจีนเนี่ยวิ่งขึ้นมาได้เร็วเพราะว่าเมื่อดู valuation gap เนี่ยอย่าง Nvidia PE อยู่30กว่าเท่า Microsoft PE 20กว่าเท่า แต่อย่าง Tencent Alibaba เหมยถวน PE อยู่ระดับต่ำ 12-13 เท่านั้น valuation gap ที่ห่างเนี่ยมันทำให้ upside เวลามันวิ่งเนี่ยวิ่งขึ้นมาได้แรงอันนี้คือเหตุผลที่2นะครับเหตุผลที่3ก็คือเริ่มมีความคาดหวังเพราะว่าตั้งแต่ครึ่งปีแรกเนี่ยตลาดจีนเองตัวสีจิ้นผิงเองเนี่ยยังเก็บกระสุนของการกระตุ้นเศรษฐกิจไว้ในมือทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาก็คงเตรียมแหละว่าทรัมป์จะมาท่าไหนจะทำ tariff แบบไหนแต่ตอนนี้พอ delay ภาษีไปแล้ว90วันจะไปรู้กันอีกทีหนึ่งว่าจะเข้าเท่าเอาเท่าไหร่เนี่ยตอนประมาณเดือนพฤศจิกาตอนนี้ตลาดเลยมีความหวังว่าจีนอาจจะมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังมาก็เป็นการวิ่งในเรื่องนี้ซึ่งเห็นชัดตรงที่ว่าดัชนีตัวตลาด A-share เนี่ยวิ่งแรงกว่า MSCI China แล้ววิ่งแรงกว่าฮ่องกงสาเหตุเพราะว่าถ้ามีการกระตุ้นลงมาจริงน่าจะเป็นการกระตุ้นที่กระตุ้นให้การบริโภคภายในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับส่วนเหตุผลสุดท้ายก็คือ ตอนนี้คนจีนมีอัตราการออมอยู่สูงมากๆนะครับคิดเป็นระดับประมาณสัก 35-40% ของเงินออมเนี่ยเมื่อเทียบกับตอนก่อนโควิดเนี่ยเขามีเงินออกเวลาได้รายได้มานะเขามีเงินออมอยู่ระดับ 20% ซึ่งตอนนั้นก็เยอะที่สุดในโลกนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเกือบๆ2เท่า คนจีนเริ่มทนไม่ไหวกับการมีเงินออมอยู่เฉยๆ คนจีนเนี่ยปกติเวลาออมเขาออมแล้วเอาไปลงทุนอยู่3แบบ1คืออสังหา2คือทองคำ3คือตลาดหุ้น
ค่ะ
เอาไปซื้อทองทองทำ
อา
all time high อยู่ตอนนี้
ค่ะ
เงินเก็บอยากจะเข้าไปซื้อต่อไหมเริ่มกังวล อาจจะเอาไปซื้ออสังหาโอ้โหอสังหายังฟองสบู่ยังแตกราคาบ้านยังลงอยู่ยังไม่ไหวก็เลยกลายเป็นว่ามีเม็ดเงินของนักลงทุนจีนนะครับในช่วง2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไหลเข้ามาลงทุนใน A-share มากสุดเป็นประวัติศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันก็เลยดันดัชนีขึ้นมาตอนนี้นี่คือข้อดีแล้วก็ปัจจัยทั้งหมดที่ทำให้หุ้นจีนวิ่งขึ้นมาตอนนี้ครับ
แถมล่าสุดนี่มีหุ้นม้ามืดมาแรงด้วยนะคะ Cambricon หุ้นที่เกี่ยวกับชิป AI มองยังไงบ้างคะสำหรับตัวนี้อะค่ะ
ครับผมมันได้ประโยชน์จากการที่พอทางการจีนเป็นคนสั่งการเองด้วยนะเรื่องนี้ที่จะไม่ใช้ชิปตัว H20 ของ NVIDIA ซึ่งชิปตัวนี้เนี่ยรัฐบาลทำก็บอกถ้าขายให้จีนได้เท่าไหร่ 15% แบ่งรายได้กลับมาให้ที่ฉันด้วยตัวจีนเองก็ไม่สบายใจว่าชิปนี้จะฝัง มัลแวร์สแปมอะไรหรือเปล่าที่ทำให้แบบว่าเข้าถึงข้อมูลของผู้ที่ใช้หรือเปล่าก็เลยทำให้จีนเนี่ยเข้าสู่เขาเรียกว่าสนับสนุนให้มีการผลิตชิปได้ด้วยตัวเองซึ่งชิปที่ทันสมัยแล้วก็มียอดขายโตมากๆอย่างบริษัทอย่าง Cambricon เนี่ยครับไอตัวรายได้ไตรมาส 4โตขึ้นมา 4,300% ก็ดันไอตัวราคาหุ้นเขาโตมากกว่า 100% ในช่วงที่ผ่านมานั่นก็แสดงให้เห็นว่ามันจุดติดเป็น wake up call อีกอันหนึ่งว่านอกจากแค่โมเดล AI แล้ว จีนยังสนับสนุนตัว basic ตัว research ก็คือทำให้ตัวชิปของตัวเองทันสมัยให้มากที่สุดขึ้นมาด้วยตรงนี้ก็เลยลากให้ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวผู้ผลิตชิปคนนี้วิ่งขึ้นมานะฮะแต่หุ้นที่อยู่ใน tech startup อย่างในดัชนีอย่าง Star Index ของจีนที่เป็นหุ้น tech startup เนี่ยก็ลากขึ้นมาในช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยบวกมากกว่า 30% ทีเดียวเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของเขาเรียกว่า AI theme กับ Growth theme ข้างในจีนเต็มพิกัดเลยครับ
ครับผมคำแนะนำสั้นๆตอนนี้ยังไงดีครับ ต้องขายไหมครับ
ที่น่ากังวลก็คือเราเห็นแล้วนะครับอย่างเช่น Bridgewater นะครับของคุณเรย์ ดาลิโอเนี่ยเปิดงบไตรมาส 2 ออกมามีการลดสัดส่วนหุ้นจีนที่ list อยู่ในอเมริกาไปอย่างมีนัยสำคัญทั้งที่คุณเรย์ ดาลิโอที่เป็น co-founder ของตัว Bridgewater เนี่ย เป็นแฟนพันธุ์แท้หุ้นจีนมาตลอดนั่นก็แสดงให้เห็นว่าในมุมมองของต่างชาติการวิ่งขึ้นมาของหุ้นจีนรอบนี้เขาอาจจะอยากลดความเสี่ยงเพราะสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือจีนกับอเมริกาไม่มีวันกลับไปจับมือกันแล้วลดภาษีเหลือ
ค่ะ
0% เหมือนเดิมแน่ๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องระวังเพราะฉะนั้นเห็นด้วยกับใครที่
ค่ะ
เมื่อกี้คุณเชบอกว่ามีนักลงทุนที่โอ้โหติดมาตั้งนานตอนนี้กำไรและเริ่มมีกำไรและเริ่มอยากขายออกผมคิดว่านั่นแหละครับคือสิ่งที่ควรทำคือถ้ามีกำไรแล้วเริ่มค่อยๆทริมกำไรขายออกเพราะว่าหุ้นจีนเราอย่างที่เห็นในอดีตมันไม่เคยขึ้นทางเดียวขึ้นสักพักการปรับฐานรุนแรงมักจะตามมาเสมอครับ
ค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณแบงค์ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณจีนขึ้นมาแรงนะครับคุณแบงค์บอกว่าถ้าเกิดใครมีกำไรหรือว่าพอใจแล้วจุดนี้เนี่ยอาจจะเริ่มขายทำกำไรออกมาก่อนก็ได้
ค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการของเราในวันนี้นะคะ